<laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกมArk Survival Evolved นะครับ กับ mod Pokemon นะครับผม Ark Pokemon โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีเจ้านี่ครับฮิโตคาเงะนะครับ ที่เพิ่งจับได้มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองพามันไปเก็บเลเวลนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกครับมันเป็น mod โปเกมอนนะครับ ผมลองเอามันไปสู้ดูแล้ว เหมือนกับว่ามัน โจมตีเบาเบา เดี๋ยวผมเก็บมันใส่ลูกบอลก่อน อ้าว เฟี้ยงไม่โดน เดินก็ช้าด้วยนะครับ มันเหมือนกับว่าทำมาเพื่อความน่ารักอย่างเดียวเลยหรือเปล่า เอ๊ะทำไมตูเฟี้ยงลูกบอลไม่โดน เฮ้ย ไม่ยอมเข้าไปอยู่ในลูกบอลนะ ดื้อ เดี๋ยวต้องเฟี้ยงใส่หน้ามันหรือเปล่า เอ๊ะ นี่อ่ะ ได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ลองพามันไปสู้ดูนะครับ เดี๋ยวดูว่าแถวนี้มีคู่ต่อสู้ที่มันพอจะสู้ไหวไหม เอ๊ะ รอบนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ จาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราจับปิกาจูกับฟูจิกิไดเน่มานะครับผม ปิกาจูเราตายนะครับ <laughs> แต่ฟูจิกิไดเน่ยังอยู่นะครับ แต่ผมเก็บเอาไว้ในนั่น ตรงนี้มีอีวุย อุ้ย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  มีอีวุยอยู่ครับ ขอจับเลยแล้วกัน ไหนดูซิ โอ้ ได้มาแล้ว เรียบร้อย เป็นท่าสายฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามันไปสู้เลยแล้วกัน ทั้งคู่เลย ในนี้มีปลาปิรันย่าอยู่เยอะเลย ไม่ค่อยอยากจะข้ามเท่าไหร่ <laughs> มา ข้ามมาฝั่งนี้ ไม่น่าจะโหดมากนะ ตอนนี้มีไดโลอยู่พอดี เดี๋ยวเราทำโบล่าไว้หน่อยดีกว่า มันจะได้ไม่หนี เอาโบล่าจับมันนะครับ เดี๋ยว เอาอีวุยออกมาก่อน โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ เปลี่ยน โอเค เดี๋ยวผมลองดูซิว่า ตัวไหนออกมาก่อน อ๋อ นี่เป็น วอลพิกนะครับ ผมจับมาก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอะไรวะ นิสานิกาเมะนะครับ โอ้ มาแล้วครับ อีวุยสายฟ้านะครับ โจเทียนนี่เองนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ตัวหลักของเราล่ะ ตัวหลักของเราวันนี้ก็คือ นี่ครับฮิโตคาเงะนะครับ โอ้โห ออกมาเป็น4สหาย เดี๋ยวขออัพ damage หน่อยดีกว่า โอ้โห แต่มันเลือดน้อยมากเลย ทุกตัวเลย จะตายกันหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวเหมือนชานิกาเมะจะเก่งกว่าเพื่อนนะ อัพเลือดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเจอ mod ไดโนเสาร์ mod โอ้โห ตัวนี้นี่เลเวล1นะครับ เลือด59 55 โอเค งั้นทุกตัวหยุดตรงนี้เลยดีกว่า ไม่งั้นตายแน่เลย ไป เดี๋ยวเราเอาไปตัวเดียวครับ ตัวนี้มาอีกตัวแล้วกัน ให้ซานิกาเมะมาช่วยแล้วกันครับ มาสิมาสิ ทีนี้เราก็มีครบแล้วนะฟูชิกิไดเน่ซานิกาเมะฮิโตคังเงะ เดี๋ยวทำไมฮิโตคังเงะไม่ตาม ฮิโตคังเงะตามสิลูกมา มาแล้วครับดุกดิกดุกดิกดุกดิกมาเลยเดี๋ยวจัดการเจ้านี่เลยดีกว่า นั่นมันตัวอะไร เห็นไกลๆ ไหนดูสิ โอ้วิ่งไวอย่างนี้ทูโอดอนหรือเปล่าวะแน่นอนเลยทูโอดอนครับ มันกัดติดพิษด้วยนี่หว่า เดี๋ยว มานี่เลยทูโอดอน เอ้าโหมันหลบ ล็อกหลบแบบดิจิตอลโอ้โหมันหลบอีกแล้วโอ้โหแม่งรู้ดี เดี๋ยว นะ ผมกลัวโดนลุมไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวจัดการจิ้มมันทีนึงก่อนเลยโอ้โหมันเลเวล100นะครับ กัดติดพิษนะครับทูโอดอน โอ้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 มาช่วยพ่อเร็วลูกโอ้โหกลายเป็นไดโนเสาร์ผมมาลุมช่วยผมกันใหญ่โอ้ลุมด้วย มันลุมด้วยมันลุมด้วย เหลืออีกตัวหนึ่ง ก่อนที่ผมจะติดพิษโอเค ตัวนี้ด้องไปแล้วเหรอโอ้ ติดเผาไฟด้วยสงสัยจะโดน <laughs> โดนฮิโตคังเงะเผาโอ้โหนี่ครับฮิโตคังเงะพ่นไฟได้นะครับ เจอกองทัพโปเกมอนเราลุมแล้ว จะรอดไหมอ๋อเรียบร้อยโอ้โหใช้ได้เลย โหดน่าดู ดีมากดีมากดีมากเดี๋ยวผมอัพ damage ให้ก่อนครับ ต้อง damage เยอะๆหน่อย เพราะว่ามันตีเบามากเลยนี่ขนาด damage 9,000 นะครับมันพ่นไฟแค่100เดียวเองอะไม่รู้จะเบาไปไหน โอเคตัวนี้อัพเลือดแล้วกันครับ เหมือนเจ้าโจเทียนนี่จะ หยิบได้ด้วยนะ คล้ายๆกับปิกาจูหรือเปล่าอาจจะพ่นสายฟ้าออกมาได้นะครับดีมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยว เราไปตรงนี้ดีกว่า ลองอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม โหเมื่อกี้ถือว่าโหดใช้ได้เลยเนี่ย เพราะว่าคู่ต่อสู้มันตีแรงกว่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปลองพี่เต่าดีไหม มา ถ้าไปเจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆเราคงไม่รอดนะครับเพราะว่า damage มันแสนจะเบาเบาหวิว มาเลยมาเลยสองสหาย โหตรงนั้นมีสไปโน่อยู่นี่หว่าแม่งสู้กับซานิสู้กับฟูชิกินะเนะอยู่ มาดิมาดิมาดิ โอ้ยเดินช้าจังเลย ตามมาตามมาพี่เต่าอยู่ตั้งแสนไกลเลยครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าตรงนี้ตายหมดแล้วเหรอ นั่นไงตรงนั้นมีเทอร์เลอร์เบิร์ดอยู่นะครับเข้าไปก็ตายยังเขียดนะครับ นี่ ไม่มีตัวคู่ต่อสู้ที่มันง่ายๆแล้วเหรอ เราเขาลึกเข้ามาในป่าหน่อยแล้วกัน ตรงนี้มีพี่เต่าหลายตัวเลย แต่มีแมลงอีก จะรอดไหมลองดูกับพี่เต่าดูครับแต่ว่าเลือดเยอะอยู่นะน่าจะโอเค2ตัวลุมน่าจะได้ ศึกสุดท้ายให้เป็นศึกกับพี่เต่าแล้วกัน ไป อีกตัวหนึ่ง ตีพี่เต่าเลย ลุย พี่เต่าเลเวล500หรือเปล่า ใช่จริงด้วย520นะครับโอ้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 ใช้ได้เลยใช้ได้เลยพี่เต่ากัดแรงเหมือนกัน ไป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 จัดการ มีแค่ฮิโตคังเงะที่พ่นไฟครับส่วนซานิกาเมะนี่ <laughs> ไม่สามารถทำอะไรได้ skill ไม่มีเดี๋ยวผมจัดการกอมปี้หน่อย มันมาป่วน จิ้มมันก่อน ไหนดูสิผมโดนอะไรอีก มา มีแมลงมาก่อกวนด้วยนะ <laughs> สู้ไหวหรือเปล่าวะเฮ้ยซานิกาเมะหนีแล้ววะ เข้าไปสู้ดิสู้อย่างลูกผู้ชาย อย่าเพิ่งหนี <laughs> โอ้มันเหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่ามันไม่ได้กัดเลยอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วซานิกาเมะโอ้โหนี่ขนาด2 รุม 1เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งออกมาช่วยกัน นี่ ไปมาดาซิโบมิ เฮ้ย แมลงแมลงแมลงมาทำไม ชิบหาย มาดาซิโบมิผมนี่ครับโอ้โหจริงด้วยช็อตสายฟ้าได้นะครับโหอย่างเท่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์แมลงก่อน นี่ครับถ้าเราเกาะอยู่บนไหล่เรามันจะพ่นสายฟ้าได้นะครับ ผมอาจจะต้องช่วยโปเกมอนผมหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนจะโดนลุมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่มันเป็นศึกของลูกผู้ชาย <laughs> มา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 ให้มันกัดเราก็ได้ เราแทงให้โปเกมอนเรานะครับ นี่ครับพ่นไฟใส่ ไปได้เลยเฮ้ยไดโลมาทำไมวะ เดี๋ยว ไดโลไปโอ้กัดไดโล473กัดแรงใช้ได้ เฮ้ยจะตายไหมพี่เต่าวันนี้โหเหมือนเป็นบอสเลย <laughs> โดนสายฟ้าไปอีก <laughs> โอ้โห นี่3ตัวลุมนะเนี่ย ทำไมโปเกมอนเรามันอ่อนด้อยขนาดนี้ กัดเบามากๆนะครับ อ้าวพี่เต่าหนีแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนี หนีไปไหน ห้ามหนีห้ามหนี เดี๋ยวเอาโบล่าเฟียงจับไว้ นี่จับได้ไหมโอ้โบล่าเอาไม่อยู่นะครับ พี่เต่าจะตายแล้ว เคลียร์พี่เต่าเร็ว มากัดเรานะครับแต่ว่าผมเลือดเยอะไม่เป็นไรหรอกให้มันกัดไปเฮ้ยเอาไฟช็อตมันดิ <laughs> นี่ครับถ้ามากัดเราจะโดนไฟช็อตนะครับ เรามีโปเกมอนอยู่บนไหล่ ตายไหมเอง เลือดเหลือเท่าไหร่แล้ว มันตายยากตายเย็น เดี๋ยวเราช่วย อ้าวไดโลมาแจมนี่ไงไดโลเอาหอกทิ่มไปสลบ โอ้ถ้าเป็นไดโลโดนกัดนี่แรงมากนะครับ400เหมือนกับว่าไดโลมันไม่มีเกราะอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ช็อตช็อตช็อต อ้าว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  เฮ้ยอย่ามาแจ๋ว เขาสู้กันอยู่ช็อตมัน <laughs> นี่ช็อตแล้วมันจะขยับไม่ได้ครับ มันจะติดสถานะอัมพาตนะครับอ้าวผมโดนพิษอีกโอ้เป็นการต่อสู้ที่มั่วมาก มั่วซั่วจริงๆ โปเกมอนเรานี่ ตีกว่าจะตายดูดิ วันนี้พี่เต่าจะตายไหมผมอยากจะรู้ อ้าวกลายเป็นไดโลไปช่วยเรากัดเฉย <laughs> ดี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  นี่ฆ่ามันก่อนเลย ไดโลตายแล้วครับเหลือพี่เต่าอีกตัวหนึ่ง พี่เต่าจะหนีไปไหนวะเฮ้ย อยู่ก่อน โปเกมอนเราตามไม่ทันนะครับมันหนักมากดูดิคราวนี้กับเมนี่หนักสุดๆเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันหนักอะไร โอ้หนักเนื้อ โอเคเดี๋ยวทิ้งของก่อน โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันหนักเนื้อมันหนักเนื้อ เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ให้มันกินก่อนเพิ่มพลัง เพิ่มพลังไปเพิ่มพลังไป ดีมากดีมากอัพ damage ด้วยอ้าวพี่เต่าตายแล้วเหรอ โอ้โห พี่เต่าตายแล้ว เลยไม่ได้ดูฉากสุดท้ายเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าบันเทิงพอสมควรนะเนี่ยครับ เหล่าโปเกมอนผู้กล้าหาญไหนดูสิ พระเอกเราอยู่ไหนที่โตคังเงะ เอ๊นี่มันอะไรเอ่ย ไหนไหนไหนเดินออกมาเดินออกมา มันติดหรือเปล่าวะนี่ครับเดินออกมาแล้วแหม ฮีโร่ของเรานะครับฮีโร่ประจำสัปดาห์นี้ โอเค <laughs> ถือว่าสนุกสนานกันพอสมควรนะครับแล้วก็สำหรับ part นี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ โอเคสำหรับ part นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ